สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ดิว อริสราเผยนาทีถูกขอแต่งงานที่จริงแล้วไม่ได้ตอบ yes เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนางร้ายคนสวยอย่างสาวดิว อริสราที่ต้องบอกเลยว่านับวันยิ่งสาวจนทำเอาสาวๆหลายคนอิจฉาแต่ต้องบอกเลยว่าชีวิตจริงเธอนั้นไม่ได้ร้ายเหมือนในละครนะครับล่าสุดสาวดิวได้มาร่วมพูดคุยสนุกๆผ่านรายการแฉเราถึงโมเมนต์นาทีถูกขอแต่งงานโดยเธอเผยว่าฝ่ายชายก็ถามว่าถ้าขอแต่งงานจะตอบตกลงไหมดิวก็บอกว่าถ้าขอก็คงแต่งตอนแรกคิดว่าจะแต่งที่ไทยแต่ไม่ใช่อย่างที่คิดหลังจากถูกถามห้าวันก็ถูกขอแต่งงานเลยรู้สึกขอบคุณมากเลยที่เห็นคุณค่าในตัวเราและอยากแต่งงานกับเราซึ่งตอนที่ถูกถามแต่งงานกันไหมดิวไม่ได้พูดว่า yes ด้วยนะแต่ไปพูดว่า thank you จนแฟนหนุ่มบอกไม่ต้อง thank you คุณต้อง say yes สิหลังจากนั้นแฟนหนุ่มก็หยิบแหวนมาสวมให้ถามว่าแหวนวงนี้สิบล้านจริงไหมดิวก็บอกว่าแค่เกือบเกือบแต่ไม่ถึงท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ